มีลูกค้าสอบถามมาเยอะแยะเลยว่า พี วี เค ไซเคิล สาขาหาดใหญ่ในอยู่บริเวณไหนครับ วันนี้คลิปนี้เราจะพาลูกค้ามาให้รู้จัก สาขาของเราก็เดี๋ยวจะมีน้องๆมาแนะนำให้นะครับ
ถ้าลูกค้ามาทางฝั่งในเมืองนะคะอ่าลูกค้าจะผ่านโรงเรียนยศแล้วก็ผ่านหน้าอำเภอ แล้วก็ขับมาอีกนิดจะเป็นธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ แล้วก็ขับมานิดนึงจะเห็นปั๊มปตทร้านของเราอยู่ข้างปั๊มปตทหาดใหญ่ในเลยค่ะ
ครับถ้าผ่านมาเอ่อถ้ามาจากทางสนามบินนะครับ จะผ่าน โลตัสแล้วก็ตลาดเกษตรนะครับ แล้วก็ลูกค้าตรงมาเลย แล้วก็ ยูเทิร์นที่ไฟแดง แล้วก็เอ่อบริษัทจะอยู่ติดกับปั๊มปตทหาดใหญ่ในเลยครับ
อ่าถ้าลูกค้าสนใจนะคะ สนใจเกี่ยวกับรถฮอนด้าสามารถเข้ามาที่อ่า พี วี เค สาขา พี วี เค ไซเคิล สาขาหาดใหญ่ในข้างปั๊มปตทได้เลยค่ะ